ซึ่งชุมนุมของบรมโพธิสัตว์ ไปอยู่กันตรงนั้น จึงมีทั้ง อนิยตโพธิสัตว์คือผู้ที่ สร้างบารมีปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แต่ก็ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ กับนิยตโพธิสัตว์ คือบรมโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีแล้ว ได้รับพุทธยากรจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนแล้ว ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นที่ ชุมนุมของพระอริยเจ้า รวมทั้งวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ ที่สร้างบารมีแบบพันเรวัตตะ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมก็ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ บางทีนักเรียนใหม่ไม่ทราบเอ๊ะ ดุสิตบุรี วงบุญพิเศษในเขตบรมสัตว์คืออะไรที่ไหนอย่างไร ได้ยินในดุสิตธานีนะ ที่จริงกับสวรรค์ชั้นดุสิตแต่ก็เรียก ให้คุ้นๆหูกันเฉพาะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ก็ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คุ้นเองนะจ๊ะ ที่ตรงนั้นแหละ ดีจังเลยวัน